สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำเซตนะคะ เป็นเซตสติกเกอร์ Hello Kitty เป็นเหมือนกับร้าน ice-cream นะคะ มารีวิวทุกคนได้ดูกันโหน่าเล่นมากๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเบสเนี่ยซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ นานมากๆแล้ว ประมาณกี่ปีอะสี่ปีเกือบสี่ปีได้แล้วนะคะ โอ้โห สุดๆไปเลย แต่ว่าลืมเอามารีวิวนะดูสิ ทุกอย่างเนี่ยเขายังอยู่ในแบบถุงอะอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ไม่มีการแกะแต่อย่างใดเลย ก็เบสเนี่ยจะมาแกะพร้อมกับทุกๆคนเนี่ยในคลิปนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมา กรรไกรพร้อมเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะ มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ข้างใน อ๋อแอบเสียดายอ่ะ เสียดายแพ็กเกจเขา เขาเป็นถุงนะคะ แบบคู่กันมาแบบนี้ ชึบ อ่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ จะมีสองแผ่น แผ่นแรกเนี่ยก็จะมีแบบพวกเคาน์เตอร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์คิดเงิน มีถาด มีเหมือนกับตัว ice-cream นะคะ มีที่ตัก ice-cream มีโคนอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งอะค่ะทุกคน อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับมี Hello Kitty นะคะ มีมิมมี่ที่เป็นฝาแฝดเขาเนาะ แล้วก็จะมีแบบพวกเครื่องแต่งกายอะค่ะ แล้วก็จะมี อ๋อพวกไอติมขนม น้ำอะไรอย่างนี้นะ ชึบด้านหลังค่ะทุกคน ด้านหลังเนี่ยคือ โอ้โห มันเหมือนกับเป็นฉากนะคะ ที่เราสามารถนำสติกเกอร์เราเนี่ยมาเล่นได้เลยคือทุกคนมันมันน่าสนใจมากๆเลยนะ นี่นะคะก็คือ ถ้าเบสคือเบสเบสอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกหรอก แต่ถ้าที่เบสคิดนะคะ คือรู้สึกว่า จะต้องใช้กรรไกรอะค่ะ ตัดตัดพวกเนี้ยออกมาเนาะเป็นแบบ อะไรต่างๆ เป็นฉากเป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเจ้าตัวสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยไปเล่น แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวไปค่ะ เบสเนี่ยเคยมีนะคะ เป็นเหมือนกับ ตัวฉากอยู่แล้ว คือตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ เซตของ Hello Kitty เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือจริงๆเบสก็เคยรีวิวไปแล้วนะ เป็นเหมือนฉากที่สามารถนำสติกเกอร์เนี่ยมาเล่นได้นะคะ แบบนี้อ่ะเดี๋ยว ออกมาให้ดูกันนิดนึงเห็นไหม มันก็จะมีเป็นแบบเป็นบันไดขึ้นอะไรแบบนี้ คือเบสมีความรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ย มันสามารถนะคะเดี๋ยวเบสยกขึ้นให้ดู มันสามารถเล่นกับตัวสติกเกอร์ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็แบบ อืม เช่นแบบยังไงดีอะ แบบสามารถที่จะตัดนะคะ ตัวเมนูเนี่ยมาแปะเอาไว้ตรงนี้อ่ะ เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นคาเฟ่เนาะ ก็เอาเมนูมาแปะเอาไว้นะ แล้วก็เอาพวกนี้เนี่ยมาแต่งตัวนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับเล่นว่าเหมือนกับอยู่ในคาเฟ่ เบสก็จะมาเล่นทุกคนดูเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเบสขอตัวไปตัดเจ้าฉากพวกนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะเบสตัดมาสองอันแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนแบบเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วเก้าอี้เนี่ยอันนี้เขาก็มีอยู่แล้วนะ เริ่มจากเอาอันนี้ก่อนละกันนะคะ เป็นป้าย ป้ายได้ไหม ป้ายติด Hello Kitty เดี๋ยวเบสจะใช้ตัวช่วยนะคะ เป็นสกอตเทปในการติดฉากเขาก่อนนะ ก็ตัวนี้ อ่ะ เป็นป้าย เป็นป้ายแล้วกัน ป้ายติดติดบริเวณนี้แล้วกันนะคะ ติดป้ายไปชึบ นี่ทุกคน ก็จะเป็นเมนูแบบนี้ น่ารักมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือน feel ว่าแบบเขาเป็นร้านเนาะ ร้านอยู่ไหน ร้านอยู่บนบันไดดีไหม <laughs> ร้านอยู่บนบันไดแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอาสกอตเทปเนี่ย ติดเขาลงไปเลย นี่ ประมาณนี้ก็ได้นะ นี่นะคะทุกคน เขาก็จะเหมือนแบบขายอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ทีนี้นะคะแบบอาจจะเอาพวกอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมามาตกแต่งเป็นร้านได้นะคะ ก็คือแบบสามารถติดได้เลย แล้วก็ตัวฉากที่เบสเลือกมาเล่นเนี่ย คือเขาเป็นฉากสำหรับเล่นสติกเกอร์อยู่แล้วนะ มันก็จะมีความแบบมันๆอยู่แล้ว ลอกปุ๊บเนี่ย ตัวเนื้อสติกเกอร์เนี่ยก็จะแบบไม่ได้ติดลงไปเลยนะคะ สามารถลอกได้เรื่อยๆเลย อ่ะ อันนี้เป็นเหมือนกับแคชเชียร์ใช่ปะ จริงๆแคชเชียร์มันต้องตั้งแบบเนี้ย อืมเบสจะติดเขาไปแถวแถวโต๊ะตรงนี้แล้วกันนะ เป็นเหมือนกับเป็นแคชเชียร์นะคะ อืม แล้วก็พวก ice-cream เนี่ย ความจริงแล้วมันจะต้องมีโต๊ะอะไรพวกนี้สำหรับตั้งด้วยเนาะ แต่อันนี้คือในเซ็ตเขาไม่เห็นมีโต๊ะให้เราเลยนะคะ อ่ะ สมมติว่าวาง วาง ice-cream เอาไว้แถวๆนี้แล้วกัน อ่ะ สมมติว่ามันเป็นเคาน์เตอร์นะ สมมติเป็นเคาน์เตอร์ให้เราซื้อของนะคะ แล้วก็อาจจะมีถาด อ่ะ มีถาดหน่อย มีถาดสำหรับใส่ขนมนะคะ มีเป็นตัว ตัวนี้ละกันนะคะ เป็นที่ตัก อ่ะ ที่ตักสักหน่อยนึง อ่ะ สมมุติว่าตรงนี้เนี่ย เป็น เป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์นะคะ มีโคนหน่อย มีโคนหน่อย ให้คนรู้สึกว่าเนี่ย ฉัน ฉันกำลังจะมาซื้อแบบร้าน ice-cream นะ มีขนมนะคะ เล็กน้อยแถวๆนี้ ทีนี้เรามาดูอันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวละครเป็น character ของ Hello Kitty กับ Mimmi แล้วนะ เบสจะเลือกเป็น Hello Kitty ละกันนะคะ คือโบเขาก็จะอยู่คนละฝั่งกันเนาะ เขาก็สามารถที่จะแต่งตัวได้นะคะ เนี่ยมีชุดมากมายเลยอะสมมุติว่าเป็นสีชมพูนะ สีชมพูเนี่ยเราก็ติด ติดเขาไปได้เลยนะคะ เนี่ย เป็นชุดแบบเนี้ย นี่เป็นเหมือนกระโปรงเห็นปะ feel เหมือนเล่นตุ๊กตากระดาษสมัยก่อนนะคะ จะติดเขาไว้ตรงนี้ อ่า เหมือนว่าเขากำลังจะนั่งกินเบเกอรี่นะ แล้ว Hello Kitty ตัวนี้เนี่ยสั่งอะไรไปล่ะ สั่ง ice-cream แล้วกันนะคะ เขาสั่งเป็น ice-cream ice-cream หน้าอะไรดี หน้า Hello Kitty แบบนี้นะคะ เป็นเหมือนกับ soft serve เนี่ย เราก็เอาตัว ice-cream เนี่ย ติดลงไปเนี่ยบนโคนนะคะ แล้วก็ อ้าว ตกซะอีก ติดเขาลงไปบนโคน แล้วก็ไปวางไว้บนมือของ Hello Kitty ได้เลยนะคะ โอ้โห โคนเบ้อเร่อเลยร้านนี้ ท่าทางจะราคาถูกแล้วก็เบสได้ของที่แบบมีคุณภาพด้วยนะคะ มาถึงในส่วนของเจ้ามิมมี่บ้างละกันนะคะ มิมมี่ก็ใส่เป็นกระโปรงสีนี้ละกัน นี่กระโปรงสีแบบออกฟ้าๆหน่อยนะคะ มิมมี่ สีชมพูเนี่ยเสียสละให้ Hello Kitty เขาไปเนาะ มิมมี่ติดตรงนี้ละกันนะคะ โอ้ยนั่งอยู่แถวๆนี้หรอ แล้วมิมมี่จะกินอะไรดีล่ะ ทาน ice-cream นะ ทาน ice-cream เหมือนกันดีไหมนะ มีอะไรบ้างนะ อ้าว มิมมี่เนี่ยทานเป็นถ้วย ice-cream ละกันนะคะ นี่เป็นถ้วย ice-cream ลาย Hello Kitty แบบนี้ แล้วก็ลาย ice-cream ของเขาเนี่ยเป็นลายแบบ Hello Kitty เช่นกัน นี่ Hello Kitty นี่เป็นรสอะไรนะ อยู่ใน ice-cream แบบนี้ นี่ทุกคนคือน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วมิมมี่ก็แบบถือเอาไว้ตรงนี้ อ่ะละกัน นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับร้าน ice-cream ขนาดย่อมของ Hello Kitty นะ แล้วก็มีแบบลูกค้าสองคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะแบบน่ารักจริงๆนะ อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครเนี่ยสะสมพวกสติกเกอร์ที่เป็นแบบสามารถเล่นแบบนี้ได้เนี่ย ก็หาเพื่อนแล้วก็นำเขามาเล่นด้วยกันได้เลยนะคะ อย่างเบนเนี่ยก็จะมีลาย Little Twin Star อีกอันนึง เออเขาก็สามารถมาเที่ยวคาเฟ่ Hello Kitty แบบนี้ได้เหมือนกันนะ สนุกสนานมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยโหน่าเสียดายนะ ไม่ได้มีขายนะคะในประเทศไทยนะ ตัวตัวตัวร้าน ice-cream ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวฉากหลังเนี่ยมีขายนะ แต่ว่าเป็นคอลเลกชันเก่ามากๆแล้วนะคะ อืม ก็น่าจะหาซื้อยากแล้วแหละสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย